ทำไงครับทีละตัวนะฮะทีนี้อาจารย์ครับลองช่วยกันคิดเปลี่ยนมุมมองไปเรื่อยๆอาจารย์ยอมรับไหมครับว่าทุกวันนี้การจัดการศึกษาประเทศไทยเรา ว่าเพราะว่าอะไรครับทุกวันนี้เวลาเข้าไปเราเรียกร้องครูเหลือเกินนะครับอาจารย์ผมยังดีใจมากเลย ถ้ายังเป็นครูอยู่นี่ผมคงจะ ปวดหัวหน้าดูเหมือนกันทุกวันนี้เพราะอะไร เพราะคุณครูถูกเรียกร้องเยอะมากครับ ถูกเรียกร้องมาตั้งแต่อะไรฮะสิ่งที่เขียนไว้ในกฎหมายเขียนไว้ในพรบประกาศนโยบายของกระทรวง แล้วก็ทุกอย่างถ้าอะไรไม่ดีโทษครูหมด ในความเป็นจริงเนี่ยระบบการศึกษาเราต้องเอาเด็กเป็นตัวตั้งใหม่ครับ แล้วก็มองว่าเราจะทำอะไรกับเด็กได้บ้างที่จะทำให้เขาเป็นคนอย่างที่ผมกล่าวไปตอนต้นนะครับ คุณครูเนี่ยต้องเปลี่ยนอะไรบ้างถ้าจะเอาเด็กเป็นตัวตั้งคุณครูต้องมองไปที่เด็กอย่างน้อย5อย่างวิเคราะห์เด็กให้ได้เรื่องศักยภาพการเรียนรู้ของเขาเรื่องสติปัญญา ในต่างประเทศทุกวันนี้เนี่ยถ้าไปจัดห้องเรียนแบบมีห้องเก่งเรียกว่าห้องคิงอะไรอย่างนี้นะฮะห้องที่เรียนอ่อนเรียนไม่ได้เรื่องเนี่ยนะครับบางคนแอบกระซิบว่ามีห้องคิงกับห้องควายอย่างเงี้ย ถ้าอย่างนี้ถ้าอยู่ต่างประเทศโดนซูนะครับโรงเรียนนี้โดนซูคือโดนฟ้องเรียกค่าเสียหายที่ละเมิดสิทธิเด็กของเขานะครับ เพราะถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิทางด้านสติปัญญาของเด็กอย่างร้ายแรงถามว่าโรงเรียนเราปัจจุบันนี้มีไหมฮะมี ถามว่าทำไมถึงต้องมีเราก็บอกว่าเป็นความต้องการของผู้ปกครอง ในความเป็นจริงไม่ใช่หรอกครับมันเป็นกระบวนการที่แนวคิดใหญ่ที่เราต้องการความเป็นเลิศทางวิชาการเราต้องหาเด็กเก่งๆไปแข่งเพื่อสร้างชื่อเสียงให้โรงเรียนนั่นเอง นั่นคือประเด็นใหญ่ เรื่องของประสบการณ์เด็ก เรื่องของความสนใจเรื่องของความสามารถทางอารมณ์5อย่างนี้เป็นสิ่งที่คุณครูจะต้องมีมุมมองที่เปลี่ยนไปกับเด็ก เปลี่ยนยังไงบ้างครับเปลี่ยนในกระบวนการที่ถ้าเราจะเอาเด็กเป็นตัวตั้งเนี่ยนะครับต้องเชื่อกันว่าทุกคนเรียนรู้ได้ที่ฟินแลนด์ที่ผมบอกว่าฟินแลนด์เนี่ยเขามีสาขาอีกสาขาหนึ่งที่จะไปสอนประถมได้เขาเรียกว่า inclusive teacher เรียกว่าครูอะไรฮะครูการศึกษาพิเศษนะคือครูจัดการเรียนร่วมได้ คำว่าจัดการเรียนร่วมหมายความว่าไงครับหมายความว่าครูซึ่งมีมุมมองและวิธีการจัดการที่จะเอาเด็กซึ่งมีความหลากหลายทางด้านศักยภาพเนี่ยมาเรียนรู้ร่วมกัน เกิดเขาเรียกว่าเกิดการเรียนรู้ในเชิงแลกเปลี่ยนประสบการณ์จากคนอื่นได้ แต่ถ้าแบบเราทุกวันนี้เนี่ยยังมีบางส่วนนะครับที่พยายามจะสอนวิชาแล้วก็ถ้าเด็กที่คนไหนเก่ง นั่งหน้า ก็จะเป็นที่อะไรฮะเป็นที่ใส่ใจแล้วก็ยอมรับของคุณครูเด็กที่หลังห้องก็จะเป็นยังไงฮะ ก็จะกลายเป็น ตัวอะไรนะฮะตัวที่น่ารังเกียจหรือเป็นพวกไม่เอาอ่าวจนกลายเป็นเพลงที่บอกว่าเป็นนักเรียนหลังห้องไป อันนี้คือเพราะเรายังไม่เชื่อว่าเด็กทุกคนเรียนรู้ได้นะครับ เราต้องยอมรับความแตกต่างระหว่างบุคคลเข้าใจพัฒนาการของผู้เรียนแต่ละคนนะครับแล้วก็พัฒนาผู้เรียนตามศักยภาพของเขาและที่สำคัญคือต้องปฏิบัติทุกอย่างโดยมุ่งประโยชน์สูงสุดของโรงเรียน ไอ้ตรงนี้ก็ดีฮะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเหมือนกันยกตัวอย่างผมสอนวิจัยปฏิบัติการกับนิสิตปริญญาโท มีครูคนหนึ่งเขามานั่งเรียนด้วยเขาก็มาวิเคราะห์ให้เห็นว่าที่โรงเรียนเนี่ยนะที่บอกว่าครูผอ.ก็ช่วยก็บอกตลอดเวลาว่านักเรียนสำคัญที่สุดแต่พอเวลามีเรื่องอะไรมาปุ๊บก็จะมีเด็กมาบอกว่าผอ.เชิญพบ กำลังสอนหนังสือกำลังจะอ้าปากสอนหนังสือบอกว่าผอ.เชิญพบสุดท้ายก็ต้องเป็นผอ.สำคัญที่สุดอยู่ดีทิ้งห้องเรียนไปหาผอ.ก่อน ผมก็ว่ามันก็เป็นเขาเรียกอะไรนะจุดที่สะท้อนได้เหมือนกันนะคำว่ามุ่งประโยชน์สูงสุดของผู้เรียนนี่คืออะไร โจทย์อันนี้เป็นบางทีมันเหมือนเป็นเขาเรียกว่าเป็น hidden agenda อาจารย์เป็นวาระซึ่งมันแฝงอยู่ในโรงเรียนซึ่งมีอยู่เยอะนะครับมีอยู่เยอะ ผู้บริหารครับเราต้องเรียกร้องด้วยผมไม่รู้ว่าอบรม9วันห้องข้างๆพูดเรื่องนี้กันไหมนะฮะ การเปลี่ยนมุมมองในการบริหารโรงเรียนแต่ผมเชื่อว่าท่านศึกษานิเทศท่านจะไปช่วยกระตุ้นเรื่องพวกนี้ได้เวลาเข้าไปทำงานกับโรงเรียนการเปลี่ยนมุมมองต่อการบริหาร ปัจจุบันนี่นะครับถ้าเป็นเขาเรียกว่า traditional management หรือการบริหารจัดการแนวคิดของการบริหารโรงเรียนแบบเก่า Dr. เดวิด เอ็ดเวิร์ด เดมิงเขาเรียกว่า traditional management สังเกตมันจะเป็นพีระมิดแบบพีระมิด คนอยู่ยอดคือผู้บริหารสั่งการมาที่ครูครูมีหน้าที่ไปจัดการกับอะไรฮะกับเหล่านักเรียน ในห้องเรียน แต่ถ้าเป็นมุมมองที่เป็นเขาเรียกว่า total quality management การบริหารจัดการคุณภาพโดยรวมการบริหารจัดการ คุณภาพการศึกษาโดยรวม พีระมิดมันจะกลับข้างครับ ท่านผู้บริหารท่านจะต้องเป็นผู้แบกรับ principal เนี่ยครูใหญ่ต้องเป็นผู้แบกรับ ความต้องการหรือ need ของครูที่จะไปจัดการศึกษาที่ดีที่สุดให้กับเด็ก แค่นี้ฮะมุมมองที่ต้องเปลี่ยน ซึ่งประเด็นเหล่านี้เป็นประเด็นใหญ่ๆซึ่งผมคิดว่ามันเป็น point สำคัญนะครับในการปฏิรูปการศึกษา ถ้าเราไม่เปลี่ยนมุมมองในการทำงานเนี่ยการปฏิรูปการศึกษาก็ไม่สามารถที่จะไปได้ ตัวที่2นะครับแนวคิดที่2ที่ผมเสนอว่าจะต้องเปลี่ยนก็คือเรื่อง quality of curriculum หรือเรื่องคุณภาพของหลักสูตรครับ ผมอ่านหนังสือหลายเล่มที่เป็นหนังสือประเภทท้าทายคนวงการศึกษา ทุกวันนี้ผมชอบไปอ่านหนังสือที่ เนื่องจากว่าเราเมื่อก่อนนี่เวลาเราอ่านหนังสือหลักสูตรนี่นะอย่างเรียนตอนเรียนปริญญาเอกถ้าจะต้องอ่านหนังสือหลักสูตรก็ต้องไปอ่านหนังสือหลักสูตรของใครครับไทเลอร์ใช่ไหม ทาบ้า อ่านจนเป็นบ้าไปเลยนี่นะ ใครบ้างฮะเจ้าพ่อหลักสูตรทั้งหลายใครเคยเรียนเอกหลักสูตรการสอนจะได้คุ้นชื่อพวกนี้ต้องไปเรียนรูปแบบการสอนของ Joy and Welch ถ้าหลักสูตรก็ต้องไทเลอร์ ถ้าจะประเมินหลักสูตรก็ต้อง SIP Model เขาบอก เขามีคนอีกวงหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นวงทางด้าน ภาคเอกชนซึ่งเขาต้องรับคนเข้าไปทำงานนะครับเขาบอกว่าคนที่จบมหาลัยไปทุกวันนี้นะเขาต้องไปเสียเวลาในการพัฒนาคนใหม่ ใช้งบประมาณพอๆกับส่งมาเรียนใหม่ เขาเลยมีแนวคิดใหม่ตอนนี้ที่เรียกว่า capital เนี่ยแหล่งทุนกลุ่มทุนต่างๆเขาเลยอย่ากันนั้นเลยไม่ต้องรับคนมาจากวงการศึกษาซึ่งผลิตออกมาหรอกทำโรงเรียนมาผลิตเองเลย ยกตัวอย่างเช่นโรงเรียนปัญญาภิวัฒน์ รับเด็กเข้ามาเรียนเรียนเสร็จปุ๊บไปทำงานเซเว่นอีเลฟเว่นเขาได้เลย รับประกันงาน เพราะเขาบอกว่าเด็กจบปวชจบม.6 มากว่าจะมาฝึกให้เป็นพนักงานเซเว่นอีเลฟเว่นสวัสดีค่ะทันทีนี่นะครับที่มีคนเปิดประตูเข้ามาได้เขาบอกเสียเวลาฝึกเยอะสู้ทำโรงเรียนขึ้นมาสอนเองเลยดีกว่า เหล่านี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นคุณภาพของหลักสูตรในยุคต่อไปเขาบอกว่าจะต้องเป็นลักษณะของการ ทำยังไงก็ได้ให้เขาใช้ว่า static curriculum เนี่ยนะผมแปลว่าหลักสูตรตายซากเนี่ยนะ หลักสูตรที่สอนแล้วมันไม่ได้ลิงก์กับชีวิตประจำวันเนี่ยพยายามต้องยกเลิกให้ไปน้อยที่สุด แล้ว คนในแวดวงอื่นๆซึ่งอยู่นอกแวดวงทางการศึกษาเรานะครับก็ท้าทายเลยว่าจริงๆแล้วต้องเปลี่ยนทฤษฎีที่นักการศึกษาทั้งหลายยึดมาเป็นสรณะเนี่ย หลายทศวรรษที่ผ่านมาคือ Bloom Taxonomy เนี่ยนะครับ Bloom Taxonomy นี่คืออะไร สอนคนต้องมีอยู่3อย่างใช่ไหมครับ ความรู้สมองสอนให้มีสมองสอนให้มีอะไรฮะ aptitude เรื่องของ จิตใจใช่ไหมครับแล้วก็สอนให้มีทักษะ คือ psychomotor KAP เขาบอก3อย่างนี้จริงไหมที่คนถ้ามี3อย่างนี้แล้วจะไปดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณภาพ เป็นมนุษย์6ประการที่เอ็ดเวิร์ดที่เดมมิงเนี่ยเขาเสนอว่าควรจะมี ในกลุ่มนี้นะครับในกลุ่มนักวิชาการมีหลายคนเขาทำสัมมนากันแล้วเขาเสนอเขาบอกว่า แนวคิดที่จะเป็น Total Quality Education Curriculum หรือหลักสูตรการจัดการศึกษาที่มีคุณภาพแบบองค์รวมโดยเอาคนเป็นตัวตั้งในการจัดการศึกษาเนี่ยซึ่งถ้าดูแล้วนะครับเราทำได้ปรับจากหลักสูตรเดิมของเรานี่ไปเรียนแบบนี้มากขึ้นเนี่ยผมว่าทำได้และท่านศึกษานิเทศจะมองออกเลยถ้าชี้ point ดีๆนะครับ หนึ่งก็บอกว่า มันน่าจะมีโดเมนหรือปริเขตของการเรียนรู้ใหญ่ๆอยู่4ปริเขต ถ้าเปลี่ยนแบบจาก KAP นี่นะครับไปเป็น4ปริเขต1คือ self domain คือทำยังไงก็ได้ให้เด็กเขาได้เรียนรู้เพื่อที่จะรู้จักตัวเองเข้ากับสังคมพัฒนาตัวเองโดยเฉพาะเด็กเล็กๆครับทุกวันนี้อาจารย์จะเห็นว่าทุกวันนี้ มันมีข่าวหรือมันมีอะไรที่มันขึ้นมาตามอินเทอร์เน็ตแล้วดูแล้วน่าตกใจมากยกตัวอย่างเช่นมีเด็กผู้ชายประมาณสัก15คน ลุมโทรมเพื่อนผู้หญิงในห้องเรียนอยู่คนเดียว แล้วก็ถ่ายคลิปไว้มาเผยแพร่โดยไม่มีความรู้สึกสักนิดเลยว่าสิ่งที่กำลังทำนั้นเป็นเรื่องที่แบบ หนักหนาสาหัสมากและเป็นการทำบาปกับเด็กผู้หญิงคนนั้นอย่างยิ่ง แล้วก็มีการเอาเด็กกลุ่มนี้มาศึกษาพฤติกรรมเชิงลึกว่าพฤติกรรมอย่างนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง อาจารย์เชื่อไหมครับ เด็กใน15คนนี้ เกินครึ่งก็บอกว่าเรียนรู้จาก VCD ที่พ่อกับแม่แอบซ่อนเอาไว้ในห้องนอน เขาเปิดดูตอนพ่อกับแม่ยังไม่กลับบ้านหลังเลิกเรียน และใน VCD นั้นก็มีอะไรฮะ มีผู้ชายหลายคนมากเลย มีกิจกรรมทางเพศกับผู้หญิงคนเดียวแล้วไอ้ผู้หญิงนั้นก็กล้องไปโคสอัพดูว่าอุ้ยหน้าตามันมีความสุขมากเลย อาจารย์ฟังแล้วอาจารย์สะท้อนใจไหมครับเด็กเลยเรียนรู้ผิดว่าการทำอย่างนี้กับเพื่อนผู้หญิงจะทำให้เพื่อนผู้หญิงมีความสุขมากกว่าที่มีกิจกรรมทางเพศกับ ผู้หญิงผู้ชายคนเดียว นี่คือสังคมไทยในปัจจุบันนะครับเพราะอะไรครับเพราะ self domain มันไม่มี การรู้จักตัวเองว่า เพศการเรียนรู้เรื่องเพศคืออะไรมันต้องสอนตั้งแต่ประถมแล้วครับตั้งแต่อนุบาลแล้วครับการเรียนรู้เรื่องเพศที่ถูกต้องการจำแนกเพศที่ถูกต้อง แล้วการเคารพสิทธิทางเพศซึ่งกันและกันการมีปฏิสัมพันธ์หรือการเข้าร่วมทางสังคมที่เล็กที่สุดคือระหว่าง ผู้ชายกับผู้หญิงระหว่างพ่อกับแม่ระหว่างเพื่อนต่อเพื่อนระหว่างคนในห้องระหว่าง ชุมชน เด็กต้องได้เรียนรู้เรื่องพวกนี้ครับถามว่ามีวิชาไหนบ้างครับสอนทุกวันนี้ในโรงเรียนมีไหม ผมทายได้เลยครับไม่มีฮะ ท้าได้เลยสอนสุขศึกษาเรื่องเพศศึกษาทุกวันนี้สอนแบบไหนครับ ไม่มีหรอกครับ Self Domain คือจุดที่สำคัญมากของเด็กในยุคต่อไปที่จะทำให้เขาเรียนรู้เกี่ยวกับกระบวนการทั้งหมดของความเป็นมนุษย์การก่อกำเนิดความเป็นมนุษย์ขึ้นมานะครับ ปริเขตที่2คือ readiness domain เขาเรียกว่าเป็นอะไรฮะเป็นปริเขตทางด้านการเตรียมความพร้อมที่จะเรียนรู้และเผชิญความจริง การสอนให้เด็กเรียนรู้ประสบการณ์ที่เกิดขึ้นและเผชิญความจริงในชีวิต มียุคหนึ่งที่เราพูดเรื่องทักษะชีวิตกันเมื่อประมาณสัก15 ปีที่ผ่านมาเราพยายามสอนให้เด็กมีทักษะชีวิตที่จะรู้จักการปฏิเสธรู้จักการที่จะคบหาเพื่อนรู้จักที่เวลาเผชิญปัญหาแล้วต้องมีทักษะชีวิตหรือมีทักษะทางสังคมที่เรียกว่า social skill ก็ เข้าไปจัดการ แต่ตอนนี้เริ่มหายไปอีกแล้วนะครับแล้วปัจจุบันนี้ถามทั้ง 8-9 สาระที่เราสอนกันในโรงเรียนเนี่ยมีใครที่สอนเรื่อง readiness domain มั้งครับมีวิชาไหนมั้งที่ลงมาที่ readiness domain ส่วนใหญ่ไม่มีแล้วครับส่วนใหญ่เป็นการพูดไปถึงสิ่งที่มันเป็น abstract หรือเป็นนามธรรมซึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่เด็กเขาจะไปเผชิญในความเป็นจริง นอกห้องเรียนจริงๆ ตัวที่3ครับเขาเรียกว่า competency domain หรือปริเขตทางด้านสมรรถนะ ตัวนี้เริ่มเข้ามาสู่รายวิชาแล้วครับ แต่เป็นการเรียนรายวิชาในเชิงบูรณาการเพื่อที่จะทำให้เด็กทำเป็นแก้ปัญหาและมีพฤติกรรมเรื่องเหล่านั้นได้อย่างถูกต้องการเรียนการสอนที่เหมาะมากกับปริเขตนี้ก็คือเป็น problem based learning ครับเอาสถานการณ์ที่เป็นปัญหาที่เด็กเผชิญจริงๆเข้ามาถามแล้ว ที่ผมย้อนไปตั้งแต่ตอนต้นนะครับว่าที่ผมบอกว่าข้อสอบพิซซ่า ไม่ใช่พิซซ่าเดี๋ยวจะนึกถึง พิซซ่าฮัทไปนะครับ FISA เนี่ยนะครับข้อสอบพิซซ่าเนี่ย เป็นข้อสอบที่มุ่งเน้น competency domain นะครับที่มีอยู่ 4 อย่างที่ผมว่า mathematics literacy science literacy reading literacy ครับคือการเอาสถานการณ์ที่เป็นปัญหาจริงของชีวิตเข้ามาให้เด็กแก้ ซึ่งมันชัดเจนมากว่าเด็กมีความรู้ทางวิชาสูงแต่ว่าไม่สามารถที่จะไปใช้แก้ได้เปรียบเหมือนอุปมา คำสุภาษิตของไทยว่าความรู้ท่วมหัวตัวไม่รอดนั่นแหละครับ นั่นคือ competency domain และโดเมนที่4นะครับปริเขตที่4คือปริเขตของการสืบเสาะหาความรู้ ที่เรียกว่า inquiry domain ที่เรามีมอตโต้เที่ยวนี้การปฏิรูปรอบ2ที่บอกว่าใฝ่รู้ใฝ่ดี